หมู่สัตว์ถูกนิวรณ์คืออวิชชาหุ้มห่อแล้ว ย่อมแล่นไปท่องเที่ยวไป ภิกขุทั้งหลาย เราไม่มองเห็นนิวรณ์อื่นแม้อย่างหนึ่ง ซึ่งเมื่อหมู่สัตว์ถูกนิวรณ์หุ้มห่อแล้ว ย่อมแล่นไปท่องเที่ยวไป ตลอดกาลยืดยาวนาน เหมือนอย่างนิวรณ์คืออวิชชานี้เลย ภิกขุทั้งหลาย เพราะว่าหมู่สัตว์ผู้ถูกนิวรณ์คืออวิชชาหุ้มห่อแล้ว ย่อมแล่นไปท่องเที่ยวไปตลอดกาลยืดยาวนาน ธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นเหตุให้หมู่สัตว์ถูกธรรมนั้นหุ้มห่อแล้ว ต้องท่องเที่ยวไปตลอดกาลยืดยาวนาน เหมือนหมู่สัตว์ผู้ถูกโมหะหุ้มห่อแล้วไม่มีเลย ส่วนอริยสาวกเหล่าใดละโมหะแล้ว ทำลายกองแห่งความมืดได้แล้ว อริยสาวกเหล่านั้นย่อมไม่ท่องเที่ยวไปอีก เพราะอวิชชาอันเป็นต้นเหตุย่อมไม่มีแก่อริยสาวกเหล่านั้น